สวัสดีครับ อันนี้ก็เพื่อนสาวสุนัยเราก็จะมาตีปราสาท ราเชลนะครับ
เสียงคำราม
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ รีบไปเจอหน้าราเชลให้ไวที่สุด
เดี๋ยวก็รู้ว่าอัศวินเขาสู้กันยังไง
จงรับท่านจากสวรรค์
ของอัศวิน
เหลือด้วยนะ
จงคุกเข่าต่อหน้าฉัน
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
นะครับ
ดอกไม้ไฟเริงระบำ
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้
เราก็ฟาดไปเลยครับ
ตกรางวัลให้
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ตีป้าย
ล็อกเป้าหมาย
คือในวันเวทเนี่ย
จงเริงระบำ
ราเชลจะเป็นวันที่ตียากสุด
งดงาม
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ถ้าเป็นวันของเวทนะ
ลูกไปซะ
เอาลุยเลยไหมกระซวกเข้าไปทะลวงให้ยับ
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตกรางวัล
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
ดอกไม้ไฟเริงระบำ แล้วหุ่นไปเอามันมาให้ข้า
อาวุธคือผมใส่ เดิมเลยนะครับ
จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม
พร้อมหรือยังรับไปซะฉันจะซัดให้ร่วง
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตกรางวัลให้ อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก ดอกไม้ไฟเริงระบำ จงรับท่านจากสวรรค์
นะครับ เราก็วน skill เหมือนเดิมครับ ตีไปมี skill ไหนทำ damage แล้วก็
ข้าจะอวยพรให้เจ้า
เอาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
นี่แน่ทางนี้ต่างหากล่ะ
ย่า จงเริงระบำปิดท้าย อย่างงดงาม ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตกรางวัลให้
ลูกไปซะ
ยะ
ครับสรุปมันก็ได้ประมาณล้านนะครับ
เฮ้ย อัปเกรด
อาจจะมีตายบ้างนะครับ แต่เราก็ได้ ล้านนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ที่รับชมนี้ ถ้าใครชอบก็ กดไลค์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปครับ